นี่คือสินค้าคุณภาพแล้วช่วยในเรื่องของภูมิแพ้โดยตรง เรามีรางวัลการันตีคือ Product of the Year และเหรียญทองจากฮ่องกง คุณแม่เนี่ยเป็นผู้สูงวัยเนาะที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ตื่นเช้ามามีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล คันลูกตา ตาจะบวม เริ่มนอนไม่ค่อยหลับ แล้วแอบไปซื้อยานอนหลับมากินเอง ก็เลยไปปรึกษารุ่นพี่คุณผู้ชมค่ะ ท่านเป็นด็อกเตอร์ ชื่อว่าด็อกเตอร์เจล คุณแม่พี่มิ้นมีอาการตรงนี้คือคุณแม่เป็นภูมิแพ้ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าปล่อยเนี่ยเป็นภูมิแพ้ขั้นหนักเขาอะกำลังศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับภูมิแพ้ เหมาะมากๆกับทุกวัย
อืม
Shizen ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นสมุนไพร ตัวที่เด่นๆในนี้คือเห็ดหลินจือ
อืม
แล้วก็ถั่งเช่า ช่วยในเรื่องของลดอาการภูมิแพ้ แก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยทำให้นอนหลับง่าย ใครที่เป็นแบบนี้ให้ทานเช้า สอง เม็ด เย็น สอง เม็ด แม่เราอะจากที่เขาจะต้องลุกมาปัสสาวะลุกกลางคืนบ่อยๆ แม่หลับตั้งแต่หัวค่ำตื่นเช้ามาแล้วสดชื่นแล้วไม่มานอนงีบตอนกลางวัน ไม่คันลูกตาตาไม่แดงหน้าไม่บวมผื่นไม่ขึ้นอาการไอจามต่างๆ
ค่ะ
แบบว่าดีขึ้น
อืม
พาไปตรวจสุขภาพ ผู้เชี่ยวชาญบอกเลยว่าค่าทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติ ภูมิคุ้มกันดีขึ้น นี่คือสิ่งที่จะต้องใส่ใจเรื่องของการดูแลสุขภาพ อย่าปล่อยให้เป็นภูมิแพ้ เวลาเป็นแล้วมันส่งผลต่อโรคอื่นๆ และจะบอกว่า Shizen ของเราเป็นสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ที่ดูดซึมง่าย ดูดซึมไวไม่ตกค้างในร่างกาย เรามีรางวัลการันตีคือ Product of the Year และเหรียญทองจากฮ่องกงนี่คือสินค้าคุณภาพแล้วช่วยในเรื่องของภูมิแพ้โดยตรง
โอ้โฮ
ตอนนี้ยอดสั่งซื้อ หนึ่งหมื่น กระปุกขึ้นไปแล้ว
โอ้โฮ